เรียนต่อกันใน New Say Hello 4 นะครับ ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับ หน้าที่ 68 กันเลยนะครับผม เข้าในเนื้อเรื่องเลยครับ ในเนื้อเรื่องคำสั่งก็คือ listen นะครับ ฟัง read อ่าน and และ learn เรียนรู้นะครับ ให้ฟังให้อ่านแล้วก็เรียนรู้ ก็มีข้อปลีกย่อยอีกก็คือนะครับ listen ฟังอย่างเดียว at the playground นะครับ ก็คือที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับ
Script 52 for Student's Book. Activity 5. Listen, read, and learn. A. Listen.
At the playground. Swings. Slide. Seesaw. Hide and seek. Tim and Mary like playing on the swings. Pat likes playing on the slide. Pim and Ann like playing on the seesaw. David, Winai, and Tom like playing hide and seek. They are at the playground.
ครับเดี๋ยวมาฟังครูพี่นันแปลกันเลยนะครับผม นั่นก็คือที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งนะครับนะ ในสนามเด็กเล่นนี้ก็มีเครื่องเล่นนะครับ ขอแนะนำเครื่องเล่นให้ 3-4 อย่าง นั่นก็คือนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเราเห็นภาพเราก็รู้ว่าเป็นชิงช้านะครับ แต่ภาษาอังกฤษเรียกว่า swings swings นะครับนะ เติม s ด้วยนะครับ เป็นคำนามแปลว่าชิงช้า แต่ถ้าไม่เติม s นะครับ เป็นคำกริยาก็แปลว่าแกว่งนะครับนะ แกว่ง แกว่งก็คือชิงช้านั่นเองนะครับ เราแกว่งไปแกว่งมา สไลด์ก็เหมือนกันนะครับ สไลด์ถ้าเป็นคำกริยานะครับ แปลว่าลื่น แปลว่าไหลนะถลายลงไป และเป็นคำนามนะครับ คุณครูก็พยายามถามลูกนะครับนะว่าเขาเรียกอะไร เด็กๆก็เรียกทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าสไลเดอร์ ทีนี้สไลเดอร์นะครับโอเค ภาษาเด็กๆเข้าใจ แต่ถ้าภาษาคนแก่ๆนะครับนะผู้ใหญ่อายุ 70-80 อาจจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยแปลเป็นภาษาไทยว่ากระดานลื่นก็แล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับนะ เอาตามนั้น ส่วนอันนี้นะครับนะ ที่ทำเป็นเล่นไปนะครับคนสมัยคุณครูนี่เราเรียกเล่นกระดานขวิดกันนะครับนะ แต่ภาษาไทยก็เรียกกระดานหก โอเคนะครับนะ เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะอย่าทำเป็นเล่นไป อันนี้แน่นอนครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับเรียกว่าเล่นซ่อนหานะครับซ่อน hide แปลว่าซ่อนนะครับนะ and และ seek ก็แปลว่าหาก็ทับศัพท์เลยเล่นซ่อนหานะครับนะ ก็ไปหลบตามพุ่มไม้หลบตามอะไรก็แล้วแต่นะอีกคนนึงก็ปิดตาในเล่นซ่อนหา ทีนี้มาแปลกันเลยนะครับว่าใครชอบเล่นอะไร ทิมและแมรี่ like นะครับ like ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าชอบเมื่อไหร่นะครับตามด้วยคำนามนะลูกนะ ตามด้วยคำนาม ชอบอะไรครับชอบการเล่นนะครับ playing แปลว่าการเล่น การเล่นอะไรครับ on the swing ก็คือเล่นชิงช้านะครับนะ บนชิงช้าถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ on แปลบนบนชิงช้าก็คือชอบเล่นชิงช้านั่นเอง พัด ชอบนะครับ พัดเป็นเอกพจน์นะครับนะบุรุษที่3 like เติม s ชอบการเล่น อะไรครับ on the slide ก็บนสไลเดอร์หรือว่าบนเครื่องกระดานลื่น นะครับที่คุณครูบอกเมื่อกี้ที่คุณครูใช้นะครับนะ พิมพ์และแอนชอบ การเล่น บนนะครับซีซอก็คือกระดาน6นะครับ เดวิดวินัยและทอม ชอบการเล่น ซ่อนหา นะครับ พวกเขา they ในที่คือพวกเขาพวกเขาก็คือชื่อที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับทั้งทิมทั้งแมรี่ทั้ง พัดนะครับพิมพ์แอนเดวิดวินัย ทอมนะครับ ทั้งหมดนี้ are at are แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ พวกเขาทั้งหลายอยู่นะครับ at แปลว่าที่พวกเขาอยู่ที่ the playground อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับ ไปเล่นของเล่นก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับนะ ไม่ใช่อยู่ใน สวนผลไม้นะครับ <laughs> แซวกันเล่นๆเช้าๆโอเคเป็นอันว่าหน้าแรก68จบแค่นี้นะครับไปเจอหน้าที่69เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.